สวัสดีครับ วิดีโอชุดนี้ก็มาอยู่ที่วัดผาตากเสื้อที่เดิมนะครับ แต่ว่าเราจะเดินไปที่ เมื่อสักครู่เรามาจากจุดที่หนึ่ง ไป นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็เข้ามากันเยอะ วัดผาตากเสื้อ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่วัดถ้ำเพียงดิน อันนี้โอ้โห นี่น่าจะเป็นอุโบสถไหมแม่ หรือว่าอะไร
สวยไหม
สวยเนาะ เมื่อกี้เป็นจุดที่หนึ่ง ที่นั่นไปจุดที่สอง ทางขึ้น ข้างๆ นี้ก็ยังมีงานก่อสร้างอยู่นะครับ น่าจะทำอะไรสักอย่าง สูงและสวยงาม กำลังจะปรับปรุงเป็นที่ท่องเที่ยวนั่นแหละครับ แต่ตัวไฮไลท์ของที่นี่ก็คือจุดบริเวณหน้าผานะครับ จุดบริเวณหน้าผา มีงานก่อสร้าง อาจจะได้ยินเสียงเครื่องไม้เครื่องมือ <laughs> ในวิดีโอชุดนี้นะครับ อ๋อ เป็นที่สักการะ นู้นอีก สวยงามครับผม ไป เราแวะที่นี่ก่อน แวะที่นี่ก่อน ถอดรองเท้านะครับ ใบเสมา ก็มีนักท่องเที่ยวเดินมาเยอะนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปจุดนี้ก่อน ขึ้นไป พระพุทธรัตนรังสีลุ่มแม่น้ำโขง สวยงามนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านบนบริเวณพระอารามวัดผาตากเสื้อนะครับ ก็มีสถานที่ต่างๆนะครับ ที่ให้นักท่องเที่ยวหรือว่าพุทธศาสนิกชนขึ้นมาเคารพสักการะนะครับ โอ้โห มีสวยงามเลยนะครับ ทำประดิษฐานไว้ให้ครับ เป็นอาคาร เป็นบุษบก เป็นพุทธมณฑลต่างๆนะครับ เป็นคล้ายๆกับอุโบสถ แต่ว่ามันไม่ใช่นะครับ เป็นสถานที่ให้เราขึ้นมาเคารพพระพุทธรูปในปรางต่างๆนะครับ องค์นี้น่าจะเป็นพระธาตุนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ในบริเวณของวัดผาตากเสื้อนะครับ สามารถมาเที่ยวชมได้ ขึ้นมาด้านบนนะครับ จะเห็นนะครับ ขึ้นมาด้านบน ติดแม่น้ำโขงเลยนะครับเนี่ย ติดแม่น้ำโขงเลย เราเดินมาทางนี้ก็จะมีวิวอีกแบบหนึ่งนะครับ เห็นไกลๆ เป็นทางเชื่อม น่าจะเป็นลานปฏิบัติธรรมนะครับ อนุสรณ์ 109 ปี ชาตกาล พระสุธรรมคณาจารย์หลวงปู่เหรียญ วรลาโภนะครับ หลวงปู่เหรียญนะครับ 2455 ถึง 2564 นะครับ อนุสรณ์สถานของหลวงปู่เหรียญนะครับ อาณาบริเวณนี้ก็คืออนุสรณ์สถานของหลวงปู่เหรียญนั่นนะครับ ติดริมน้ำโขงเงียบนะครับ บรรยากาศโดยรวมก็เงียบ นักท่องเที่ยวเข้ามาบ้างนะครับ เป็นที่ท่องเที่ยวใหม่ๆนะครับ อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย วัดผาตากเสื้อ ก็ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวๆนี้ก็สามารถแวะเข้ามาได้นะครับ สามารถแวะเข้ามาได้ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ไป ลงไปเรา เดี๋ยวจะพาเดินลงไปนะครับ วัดผาตากเสื้อ นี่เลยสวยงาม อ่ะ เดี๋ยวจบคลิปนี้ที่จุดนี้นะครับ หลังจากนี้เราจะเดินทางต่อไปที่วัดถ้ำเพียงดินนะครับ วัดถ้ำเพียงดิน เดี๋ยวคอยติดตามรับชมนะครับ โอเคครับ